สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพบกับรายการ พูดไปเรื่อยครับ วันนี้ดำเนินรายการโดยคุณก้าวและคุณอีฟครับ
อ้าวเป็นไรอ่ะ
พอนอนเราก็หลับพอหลับเราก็กรนอ่ะ
เฮ้ยทำไมกลนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมีวิธีแก้ป่ะ
เฮ้ยลองฟังดนตรีดูดิ
อ่ะทำไมอ่ะ
เขาบอกว่า คนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก